น้องยี่ขบ
นะคะคุณแม่
มีคันบิเบอร์
มีก้าวแล้วก็ยิ้มค่ะแม่
แล้วจะไปกันยังไง แล้วจะอาบน้ำยังไง จะปลอดภัยไหม แอะ
ไม่
มี AIS ด้วยนะคะแม่
ไม่สบายใจ
เย้
ชีวิตในแบบคุณ
ชีวิตในแบบคุณ
ยิ่งใกล้กันยิ่งห้ามใจไว้ไม่อยู่ ไม่รู้จะทำยังไงไม่ให้ รักเธอ ยิ่งกลั้นใจยิ่งหนีไปก็ยิ่งเจอไม่เข้าใจ ฉันควรต้องทำยังไง นับวันยิ่งใจละลายการจะถอนตัว